สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรวัฒน์แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงวัยมากกว่า สิบห้า ปี ผมจะมาแบ่งปันวิธีธรรมชาติที่จะช่วยฟื้นฟูพลังและสุขภาพสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะปัญหาตะคริวและการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดี ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากในผู้สูงวัย คุณเคยประสบกับอาการตะคริวกลางดึกที่ทำให้นอนไม่หลับ หรือรู้สึกว่าขาและเท้าเย็นชาบ่อยๆไหมครับ นี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าการไหลเวียนเลือดของคุณอาจไม่ดีเท่าที่ควร ผมเคยดูแลคุณป้าวัย หกสิบห้า ปีท่านหนึ่ง ที่มาพบผมด้วยอาการตะคริวรุนแรงเกือบทุกคืน จนทำให้นอนไม่หลับ เหนื่อยล้า และกังวลเรื่องการล้ม คุณป้าเคยลองทานยาแก้ปวด วิตามิน และอาหารเสริมมาหลายชนิด แต่ก็ไม่ได้ผลดีนักแต่หลังจากที่ผมแนะนำวิธีที่จะแบ่งปันกับทุกท่านในวันนี้ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสูตรเครื่องดื่มสมุนไพรโบราณ และท่าโยคะง่ายๆ สามท่า อาการของคุณป้าดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจภายในเพียงสองสัปดาห์ สิ่งที่น่าสนใจคือ วิธีนี้ไม่ได้ใช้ยาแผนปัจจุบันเลย แต่อาศัยภูมิปัญญาดั้งเดิม ผสมผสานกับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ ซึ่งช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และลดอาการตะคริวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ในวันนี้ผมจะแบ่งปันสูตรน้ำชาขิงมะนาว ที่มีส่วนผสมพิเศษ และท่าโยคะที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย โดยทั้งสองอย่างนี้ทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่าขิงมีสารจินเจอรอลที่ช่วยขยายหลอดเลือดและกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ในขณะที่มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างผนังหลอดเลือดให้แข็งแรง เมื่อผสมกับน้ำผึ้งที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ จึงได้เครื่องดื่มที่มีประสิทธิภาพสูงในการบำรุงระบบไหลเวียนเลือด คุณป้าท่านหนึ่งที่ผมดูแลอยู่ เล่าให้ฟังว่า หมอคะ แต่ก่อนหนูต้องลุกมาเดินกลางดึกเกือบทุกคืน เพราะตะคริว แต่พอได้ดื่มน้ำชาสูตรนี้ก่อนนอนทุกวัน ร่วมกับการทำท่าโยคะตอนเช้า อาการดีขึ้นมากเลยค่ะ ตอนนี้นอนหลับสบายขึ้น ขาก็ไม่ค่อยชาเหมือนเมื่อก่อน ท่าโยคะสามท่าที่ผมจะแนะนำนี้ ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ โดยคำนึงถึงข้อจำกัดของผู้สูงวัย เน้นการยืดกล้ามเนื้อ และกระตุ้นการไหลเวียนเลือด โดยไม่กดดันข้อต่อมากเกินไป ท่าเหล่านี้สามารถทำบนเก้าอี้ได้ จึงปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการล้ม ที่น่าสนใจคือ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชียพบว่า การผสมผสานระหว่างสมุนไพร และการเคลื่อนไหวร่างกายแบบโยคะ สามารถช่วยลดอาการตะคริวในผู้สูงอายุได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลา สี่ คุณลุงวัย เจ็ดสิบ ปีอีกท่านหนึ่งที่มาพบผม เคยกังวลว่าการทำโยคะจะยากเกินไปสำหรับวัยของเขา แต่หลังจากที่ได้ลองทำท่าที่ผมแนะนำเขาบอกว่า หมอครับ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ แต่พอได้ลองทำจริง ๆ มันง่ายกว่าที่คิดมาก แถมยังรู้สึกสดชื่นขึ้นด้วย มาดูกันว่าทำไมวิธีการนี้ถึงได้ผลดีนัก ในทางการแพทย์ เราพบว่าเมื่ออายุมากขึ้น หลอดเลือดของเราจะสูญเสียความยืดหยุ่นทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดีเท่าที่ควร เหมือนกับท่อน้ำเก่าที่แข็งตัวและตีบแคบลง แต่สารสำคัญในขิงแล้วอะมะนาวจะช่วยกระตุ้นให้หลอดเลือดขยายตัว เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ สูตรน้ำชาที่ผมจะแนะนำประกอบด้วย ขิงสดหั่นบางต่าง สามแหว่น มะนาวครึ่งลูก และน้ำผึ้งแท้ กรณีที่การเก่ากัน ในช่วงวันกลางที่จะคิด จะมีการขยับเปิดแบ่งกันโดย ให้มีความจำกัดเกิดขึ้น และเงินเดือนอีกไปทำสูตรไทยนี้ครับ การเกียรติแยกติดตามครับสามแหวนหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งและดื่มอีกได้ด้วยนะ สูตรน้ำชาที่ผมจะแนะนำประกอบด้วยขิงสด หั่นบางต่างสามแหวนมะนาวครึ่งลูก และน้ำผึ้งแท้ กรณีที่การเก่ากัน ดอกเดียวครับ เริ่มจากท่านั่งบนเก้าอี้แล้วยืดขาไปด้านหน้า ท่าที่สองคือการหมุนข้อเท้าเบาๆ และท่าสุดท้ายคือการยกส้นเท้าขึ้นลงช้าๆ แต่ละท่าทำซ้ำสิบครั้ง ทำวันละสองรอบ สิ่งสำคัญที่ต้องระวังคือสำหรับผู้ที่มีโรคกระเพาะ ควรดื่มน้ำชาหลังอาหาร และผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่า ควรทำท่าโยคะอย่างช้าๆ ไม่ฝืน หากรู้สึกไม่สบายให้หยุดทันที ผู้ป่วยของผมหลายท่านรายงานว่า หลังจากทำตามวิธีนี้อย่างสม่ำเสมอประมาณสองสัปดาห์ เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ไม่เพียงแค่อาการตะคริวที่ลดลง แต่ยังรู้สึกว่าขาและเท้าอุ่นขึ้น การทรงตัวดีขึ้น และมีพลังงานมากขึ้นในการทำกิจวัตรประจำวัน คุณป้าท่านหนึ่งที่อายุ เจ็ดสิบห้า ปี เล่าให้ผมฟังว่า หมอครับ แต่ก่อนหนูกลัวมากเวลาต้องลงบันได เพราะขาไม่มีแรง แต่ตอนนี้หนูรู้สึกมั่นใจขึ้นมาก เดินได้คล่องแคล่วกว่าเดิม ลูกหลานก็แปลกใจว่าทำไมยายดูกระฉับกระเฉงขึ้น มาดูกลไกทางวิทยาศาสตร์กันอีกนิดนะครับว่าทำไมวิธีนี้ถึงได้ผลดี ในขิงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือด เหมือนกับการทำความสะอาดท่อน้ำให้น้ำไหลได้สะดวกขึ้น ส่วนวิตามินซีจากมะนาวช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแข็งแรงและยืดหยุ่นดีขึ้น การทำท่าโยคะที่ผมแนะนำจะช่วยกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อน่องและเท้า ซึ่งทำหน้าที่เหมือนปั๊มเลือดธรรมชาติ ช่วยดันเลือดจากขาและเท้ากลับสู่หัวใจได้ดีขึ้น ลดการคั่งของเลือดที่เป็นสาเหตุของอาการชาและตะคริว ผมขอเน้นย้ำว่าการทำท่าโยคะควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อน เริ่มจากท่าง่ายๆก่อนเมื่อร่างกายเริ่มคุ้นเคย จึงค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งหรือความท้าทายขึ้น สำหรับการดื่มน้ำชาขิงมะนาว ผมแนะนำให้เริ่มจากความเข้มข้นน้อยๆก่อน สำหรับการดื่มน้ำชาขิงมะนาว ผมแนะนำให้เริ่มจากความเข้มข้นน้อยๆก่อน แล้วค่อยๆปรับเพิ่มตามที่ร่างกายรับได้ เพื่อให้ระบบย่อยอาหารปรับตัวและหลีกเลี่ยงอาการระคายเคืองกระเพาะ นอกจากนี้ผมมีเคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของวิธีการนี้ให้ดียิ่งขึ้น หนึ่ง ควรดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพออย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว เพราะการไหลเวียนเลือดที่ดีต้องการน้ำในปริมาณที่เหมาะสม สอง หลีกเลี่ยงการนั่งนานๆ ควรลุกเดินหรือขยับร่างกายทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แม้จะเป็นการเดินสั้นๆ รอบๆบ้านก็ยังดี สาม แช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนนอน ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดี คุณลุงท่านหนึ่งอายุ หกสิบแปด ปีที่ทำตามคำแนะนำทั้งหมดนี้อย่างเคร่งครัด เล่าให้ผมฟังว่า หมอครับ ผมแทบไม่เชื่อว่าวิธีง่ายๆแบบนี้จะได้ผลขนาดนี้ ตอนนี้ผมนอนหลับสบายขึ้นมาก ไม่ต้องตื่นมากลางดึกเพราะตะคริวแล้ว แถมตอนเช้ายังรู้สึกสดชื่น มีแรงทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้นด้วย ผมอยากเน้นย้ำว่า แม้วิธีการนี้จะได้ผลดี แต่ก็ไม่ควรละเลยการพบแพทย์ตามนัด หากคุณมีโรคประจำตัว และถ้ามีอาการผิดปกติรุนแรง เช่นปวดน่องมาก บวม หรือมีอาการชาอย่างรุนแรง ควรรีบไปพบแพทย์ทันที คำถามที่ผมมักได้รับบ่อยๆ คือ วิธีนี้จะได้ผลกับทุกคนหรือไม่ คำตอบคือแต่ละคนอาจตอบสนองต่อการรักษาไม่เหมือน Script Part Separator บางคนอาจเห็นผลเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ บางคนอาจต้องใช้เวลานานกว่านั้น แต่สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ มาดูรายละเอียดของท่าโยคะทั้งสามท่าอย่างละเอียดกันครับ ท่าที่หนึ่งท่ายืดขาด้านหน้า นั่งบนเก้าอี้ที่มั่นคง หลังตรง ยืดขาข้างหนึ่งไปด้านหน้า ค่อยๆเหยียดปลายเท้าและงอนิ้วเท้าสลับกัน ทำช้าๆสิบครั้ง แล้วเปลี่ยนขาอีกข้าง หากตึงที่น่องมากเกินไป ให้งอเข่าเล็กน้อย ท่าที่สองท่าหมุนข้อเท้า นั่งบนเก้าอี้ ยกเท้าขึ้นจากพื้นเล็กน้อย หมุนข้อเท้าเป็นวงกลมช้าๆ ตามเข็มนาฬิกาห้าครั้ง หมุนทวนเข็มนาฬิกาห้าครั้ง ทำสลับข้างซ้ายและขวา ระหว่างทำให้หายใจเข้าออกลึกๆ ท่าที่สามท่ายกส้นเท้า นั่งหลังตรง เท้าทั้งสองวางราบกับพื้น ค่อยๆยกส้นเท้าขึ้น โดยให้ปลายเท้าแตะพื้นไว้ ค้างไว้สามวินาที แล้วค่อยๆวางส้นเท้าลง ทำซ้ำสิบครั้ง พักสักครู่แล้วทำซ้ำอีกรอบ สำหรับการเตรียมน้ำชาขิงมะนาว ผมมีเคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด หนึ่ง เลือกขิงสดที่มีผิวเรียบ เนื้อแน่น ไม่นิ่มหรือเหี่ยว สอง ล้างขิงให้สะอาดแล้วทุบเบาๆก่อนหั่น จะช่วยให้สารสำคัญออกมามากขึ้น สาม ใช้มะนาวที่สุกพอดี ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป สี่ ใช้น้ำผึ้งแท้ไม่ควรใช้น้ำตาลทดแทน ห้า ต้มน้ำ Script Part Separator ต้มน้ำให้เดือดก่อนเทใส่ขิง จะช่วยสกัดสารสำคัญได้ดีขึ้น ควรใช้ภาชนะเซรามิกหรือแก้วในการชง หลีกเลี่ยงภาชนะโลหะที่อาจทำปฏิกิริยากับกรดมะนาว นอกจากนี้ผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต เพื่อเสริมประสิทธิภาพของวิธีการนี้ หนึ่ง พยายามเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลา จะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะผักและผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซี สาม หลีกเลี่ยงอาหารที่มีเกลือสูง เพราะจะทำให้เกิดการคั่งของน้ำในร่างกาย สี่ สวมรองเท้าที่พอดี ไม่คับหรือหลวมเกินไป ห้า หลีกเลี่ยงการสวมถุงเท้าที่รัดแน่นเกินไป คุณป้าวัย เจ็ดสิบสอง ปีท่านหนึ่งที่ทำตามวิธีนี้มาได้หนึ่งเดือน บอกกับผมว่า หมอคะตอนแรกหนูก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลไหม แต่พอทำไปสักพัก รู้สึกได้เลยว่าขาไม่เย็นชาเหมือนเมื่อก่อน ตะคริวก็น้อยลงที่สำคัญคือ รู้สึกมีพลังมากขึ้น ไปเดินตลาดได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยง่าย สิ่งที่น่าสนใจคือ การวิจัยทางการแพทย์พบว่าการออกกำลังกายแบบเบาๆ เช่นโยคะ ร่วมกับการดูแลโภชนาการที่เหมาะสม สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของระบบไหลเวียนเลือดได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ดูแลตัวเอง ผมขอย้ำว่าแม้วิธีการนี้จะเรียบง่าย แต่ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ สู่ความสำเร็จ เปรียบเหมือนการรดน้ำต้นไม้ ถ้าเราทำสม่ำเสมอ ต้นไม้ก็จะเติบโตแข็งแรง แต่ถ้าทำทำหยุดหยุด ผลลัพธ์ก็จะไม่ดีเท่าที่ควร ผมขอแบ่งปันกรณีศึกษาที่น่าสนใจอีกหนึ่งกรณีนะครับ คุณลุงวัย หกสิบแปด ปีท่านหนึ่ง เคยมีปัญหาตะคริวรุนแรงมากจนต้องนั่งรถเข็นเวลาออกนอกบ้าน เพราะกลัวจะล้มเวลาเกิดอาการ แต่หลังจากที่ทำตามวิธีนี้อย่างเคร่งครัด เป็นเวลาสามเดือน คุณลุงสามารถเดินได้ด้วยตัวเอง และออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะทุกเช้าได้ มีคำถามที่ผมได้รับบ่อยๆ คือ ถ้าไม่ชอบรสชาติของขิงหรือมะนาว จะทำอย่างไร ผมมีทางเลือกให้ครับ หนึ่ง. สำหรับคนที่ไม่ชอบขิง สามารถใช้ตะไคร้แทนได้ เพราะมีคุณสมบัติกระตุ้นการไหลเวียนเลือดเช่นกัน สอง. ถ้าไม่ชอบมะนาว อาจใช้ส้มหรือมะขามเปียกแทนได้ สาม. สามารถเพิ่มใบเตยหรือเก๊กฮวยเพื่อปรับรสชาติให้ดื่มง่ายขึ้น อีกคำถามที่พบบ่อยคือถ้ามีโรคประจำตัว จะสามารถทำตามวิธีนี้ได้หรือไม่ ต้องระวังดังนี้ หนึ่ง. ผู้ป่วยเบาหวานควรปรึกษาแพทย์เรื่องการใช้น้ำผึ้ง อาจต้องลดปริมาณหรือใช้สารให้ความหวานทดแทน สอง. ผู้ป่วยโรคกระเพาะควรดื่มหลังอาหารและเริ่มจากความเข้มข้นน้อยๆก่อน สาม. ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าหรือกระดูกสันหลัง ควรปรับท่าโยคะให้เหมาะสม อาจต้องลดระดับความยากลง สำหรับการทำท่าโยคะ ผมมีเทคนิคเพิ่มเติมที่จะช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้น หนึ่ง. ควรทำในห้องที่อากาศถ่ายเทสะดวก อุณหภูมิไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป สอง. สวมเสื้อผ้าที่สบาย ไม่รัดรูป สวมเสื้อผ้าที่สบาย ไม่รัดรูปเพื่อให้เคลื่อนไหวได้สะดวก สาม. ใช้เก้าอี้ที่มั่นคง แข็งแรง มีพนักพิง สูงพอดีที่จะให้เท้าวางราบกับพื้น สี่. หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆ ระหว่างทำท่า หากรู้สึกเจ็บหรือไม่สบายให้หยุดทำทันที ผมมีผู้ป่วยอายุ เจ็ดสิบแปด ปีท่านหนึ่ง เคยกังวลมากเรื่องการทำโยคะ แต่พอได้เริ่มทำตามคำแนะนำ โดยเริ่มจากท่าง่ายๆ ทำช้าๆ เธอบอกว่า หมอคะ หนูไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ แต่พอได้ลองทำจริงๆ มันไม่ยากอย่างที่คิด และรู้สึกดีขึ้นทุกวัน การทำตามวิธีการทั้งหมดนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดความเสี่ยงในการล้ม และสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ผมขอสรุปประโยชน์หลักๆ ที่คุณจะได้รับ หนึ่ง. ลดอาการตะคริวและอาการชาที่ขาและเท้า สอง. การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า สาม. การทรงตัวดีขึ้น ลดความเสี่ยงในการล้ม สี่. นอนหลับสบายขึ้น ไม่ต้องตื่นกลางดึกเพราะตะคริว ห้า. มีพลังงานมากขึ้นในการทำกิจวัตรประจำวัน ลองเริ่มทำตามวิธีการเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ และจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่ได้ อย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรัก โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องตะคริว หรือการไหลเวียนเลือดไม่ดี เพราะบางครั้งวิธีการง่ายๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตได้อย่างน่าประหลาดใจ ผมจะมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในสัปดาห์หน้า พร้อมเคล็ดลับใหม่ๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงวัย โดยเฉพาะเรื่องการนอนหลับและการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ ผมจะมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในสัปดาห์หน้า พร้อมเคล็ดลับการดูแลข้อเข่า และการรักษาสมดุลร่างกายสำหรับผู้สูงวัย ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ สวัสดีครับ ที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน อย่างที่เราได้เรียนรู้กันวันนี้ การผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาดั้งเดิม อย่างชาสมุนไพร และการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างถูกวิธี สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพของเราได้ จำไว้ว่าสุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องสร้างเอง เริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะพบว่าคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม สัปดาห์หน้าผมจะมาพบทุกท่านอีกครั้ง พร้อมเคล็ดลับการดูแลข้อเข่าและการรักษาสมดุลร่างกายสำหรับผู้สูงวัย ซึ่งจะช่วยให้คุณเดินได้คล่องแคล่วและมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ ธีรวัฒน์หวังว่าความรู้วันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ